แม่แม่หน้าอีหยังก็จ้ะ
อ๋อ แม่นาปลาร้าสวัสดีค่ะ
แม่นาปลาร้านี่เด้อจ้ะเด้อมาเจออันเอื้อยเพิ่นอยู่หมองเก็บหอยพอดีมาเจอพอดีแล้วกำลังกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
บังเอิญ
ได้จ้ำปลาแดกอุ้ยแซ่บค่ะมาแก้วบองไงแม่ขอบคุณสำหรับอาหารด้วยค่ะแซ่บหลาย นี่จ้ะแม่นาปลาร้าพ่อแม่พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เด้อจ้ะเด้อเพื่อกับมีคลิปหลากหลายแนวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้คลายเครียดเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวแพทย์สิปักซื้อไปให้เด้อจ้ะเด้อไปไปลุยเพิ่นเก็บไปได้ได้พ่อแม่พี่น้อง
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะส
น้องบอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้อันแพทพามา มาดงหอยอันหอยอีหยังก่อหอยนางรมเด้อจ้าเด้อพูดน่ะสเกตสวัสดีครับยัง อ้าวพี่พึ่งอยู่ในน้ำอันนี้มาเจอมาเจอยูทูบเบอร์คือกันเด้อจ้าเด้อนี่ แม่แม่หน้าอีหยังก่อจ้า
อ๋อ แม่นาปลาร้าสวัสดีค่ะ
แม่นาปลาร้านี่เด้อจ้าเด้อมาเจออันเอื้อยเพิ่นอยู่หมองเก็บหอยพอดีมาเจอพอดีแล้วกำลังกินข้าวพ่อแม่พี่น้อง
บังเอิญ
ได้จ้ำปลาแดกอุ้ยแซ่บค่ะมาแก้วบองไงแม่ขอบคุณสำหรับอาหารด้วยค่ะแซ่บหลาย นี่จ้าแม่นาปลาร้าพ่อแม่พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เด้อจ้าเด้อเพื่อกับมีคลิปหลากหลายแนวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้คลายเครียดเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวแพทย์สิปักซื้อไปให้เด้อจ้าเด้อไปไปลุยเพิ่นเก็บไปได้ได้พ่อแม่พี่น้อง
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ไปเดี๋ยวสิพาลุยลุยอีกเพิ่นว่านี่บัดนี้จ้าไป <laughs> โอ้ยผู้ลังคน สุดแม่คือย่านอวกาศวะ <laughs> น้องพ่อยว่าสุดแม่แม่ว่าสั่นโอ้ย
Har du ikke net nu, hva'?
นายที่ห้าอย่าเอง
Jaha, hvem vil du så fange den nå?
โอ้ยที่แขนอย่ากอดอีอีสแกนบาร์ เล็กอีนั่นเฮียอย่าอีสแปงอย่าสแกนบาร์ อ๋อดีดีนอกอีกก็ ปะพ่อแม่พี่น้องน้ำมันลงบ่คักมือใดก็ได้โอ้ย อยู่ก็อยู่ไกลคักเด้อจ้ะเด้อ อยู่ไกล
มันเริ่มหนาวแล้วเด้อ
โอ้ยอันคือเลิศแท้คะมีแนวซ้อนโอ้ยเลิศเลิศเลิศมาสิถือคู่ให้กันนะมามามามีคนเก็บให้แล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าอุ้ยนี่นี่หน่วยบักใหญ่หนึงพี่พึ่ง
ใส่มันไอ้นั่นมันมัน มันแมนบ่ล่ะ
แมน
ติ โอ้มันหนาว
ว้ายเราเนาตัวนั้นโอ้ย
ถือถือ
อีกอันนึงบ่เนาเด้
อันนี้สามตัวนี่บ่เน่า
จ้าอุ้ยสามตัวแฝดสามพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
คนสวยมันนี่ก็มากับคนสวยนะจ๊ะ
โอ้
มาเจออันแม่หน้าปลาล่าเดี๋ยวบังเอิญจ้าแล้วก็มาเก็บหอยคือกัน กินข้าวนะเพิ่นแสบคักเนาะ
ป้าถ่าก่อนเด้อ
โอ้ เพิ่นนั่งขาอยู่เพิ่นเก็บแล้วจ้ะเพิ่นเก็บแล้ว
หาชุดหาชุด
อืม
โอ้ยไอ้ที่ตักปูเอามาตักอันนี้มันกะเดี๋ยวต้องเฮ็ดไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพาเฮ็ดดอกนั้น
เออเอาขาต้องเอาขาซอยอย่างสั่นแหละ
เอาไว้ อืม
น้ำมันบ่ทันได้ลงแหม ยามใดก็ยามนั่นน้ำบ่ลง
ได้จะคู่ก็เอาแล้วมื้อนี้เอาของเอ
โอ้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิให้เบิ่ง
นี่นี่นี่มาทางนี้นี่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 
หอยเพิ่นก็จะอยู่จังสั่นเด้อ ถ้าถ้าหอยถ้าน้ำลงแล้วก็จะนอน
นี่
เองเลงอังลางอุ้ยหน่วยนี่สวยบ่อุ้ยสวยมากค่ะ
ทั้งนี้หอยสวยว่ะ
แม่นเนาะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องได้แล้ว
คือหอยคนเก็บเลย
วาย ได้ดูหน้าสิคะเพิ่นน่ะเพิ่นหอยสวยเหมือนคนเก็บว่าซั่นเพิ่นว่าขำๆเด้อจ้ะเด้อเออ
เดี๋ยวเว้าเล่นเด้อค่ะ
เว้าเล่นเว้าหัว
เว้าหัวซื้อๆ มัน
คนให้กำลังใจก็หลายหลายผุนนั่งอยู่เทิงโคกพุ่น <laughs>
น้ำก็เริ่มเย็นแล้ว
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
ไม่อยากถอดเสื้อเก็บเด้หาม
แต่ว่า ผู้อยู่ในน้ำอยากลอยเลยแมันบ่เอาไม่ต้องเกรงใจใครเอาเลยจ้ะ จัดเลย
เดี๋ยว
มื้อนี้ยังบ่หนาวปานใดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิบสามองศาเด้อจ้ะเด้อ
อย่าเด้อเดิมแข็งละ
แต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำมันก็แข็งจ้ะ
แต่ค่ะ ตายว่าเป็นยังไง
จ้ะ
มัน
น้ำมันพันได้ลงคักมันก็เลยจังสิ
อืมนี่มันไอ้
นี่นี่พี่พึ่งนอนอยู่นี่สามโตนี่มาเอา
นี่นี่ เอาได้แล้วนี่ตัวนึงอู้
เอาบ่ มามาอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พ่อพี่น้อง
ปวดโตมันลงมาแต่งมันเน่าตัวนี่
มันเน่า <laughs> มึงยามได้ก็ได้แต่บ่หอยเน่าเฮายางขึ้นไปหันแล้วมันมันจะน้ำจะบ่ค่อยเลิกนี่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 จ้ะนี่นี่
ใช่ ใช่
นี่นี่นี่นั่นล่ะ นั่นล่ะมองหันล่ะ
โอ้ยเย็นเย็นได้ใจ โอ้โหน้ำแข็งเรียกพี่นะเนี่ย
อืม
เอาเบียร์มาวางเนี่ยโอ้ยนี่ได้ได้แล้วนะ
ว้ายคือสิคัก มื้อแลงก็สิจัดชุดใหญ่หมูกระทะอุ้ย
คุณน่ะ
อุ้ยพ่อแม่พี่น้องโตบักใหญ่หนึ่ง
ปัง อืม
เอาไปน้ำสาหร่ายนั่นเอาไปอันกินมื้อแลง
กินได้อยู่เลย
ได้ทั้งกินได้
โอ้ยอย่าไปหากินเถอะมันจะเป็นแบคทีเรีย
เอา บ่ วาย เอาแม่พี่น้องอันมื้อนี้แพทย์มาก็อีหยัง คิว ซี เด้อจ้ะเด้อ
จะถ่ายหนักไอ แต่ว่าอีหยังละนางคิวซี่
คิว ซี คิว ซี คิว ซี น่ะแปลว่าพวกเช็คแบบว่า ไอ้เขาเอิ้นอีหยังน่ะ คิวซี
เออเออไอ้พวกไอ้
บ่ฮู้จักบ่
security พวกครับไอ้นั่นน่ะเจ๊โอ้
แม่น แม่นคุณภาพอัน
คนคนมาพี่สาวกระเถาแล้วไม่ค่อยพูดเรื่องดอก
มันมันแบบว่าเพิ่นผสมกันอยู่มันเน่าจ้ะเน่าทั้งพวงเลย ยกพวงเลย เน่ายกพวงบ่ได้เน่าธรรมดา
นับนับถือกันคือพี่คือน้องแต่อีพี่สาวนี่บ่ฮู้หยังดอก
อ่ะหอยเน่าหลายตัวเนาะ
ไอ้นี่เอานะฮะ
หันน้ำลงแล้วก็จะนอนมาย่ามใดก็บ่ถึงน้ำลงพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
นี่นี่ เออที่ว่าเบิ่งทีวีแล้วเขาเก็บให้เก็บจังซี่ละ
แม่นขาวจูนพูนน่ะมัน
อุ้ย เออนี่เย็น
เอาถุงมือก็บ่เอาเอาเหนียวถุงมือไปใส่
มีอยู่เลย
มีนี่ไง แล้วอีกข้างนึงอยู่พุ่นแพ้ก็นึกว่าพี่พึ่งมี
มันจะมีหยังมีแต่โตนี่แหละ
เอา ผู้ผู้บ่ได้เฮ็ดหยังพันใส่ถุงมือยืนใส่ถุงมือย่างเว้าอยู่ไปใต้อยากหัวบรรยากาศนี่เด้อจ้ะบรรยากาศรอบๆทะเลนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ได้เอาเด้อ นี่คิวซีคิวซี
คิวซี <laughs> หมูนี่ เช็คให้ดีนะ คิว ซี อย่าเอาหอยเน่ามานะ นี่นี่โต๊ะหนึ่งเนี่ย
เอออีพี่ก็ชอบไปแต่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
<laughs> โอ้ยเลิศเลิศค่ะได้เบิดเลยได้ยกพ่วง
ได้เลิศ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  ที่ว่าลืมคอนเก็บไปแล้วนะ
นี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวไปเคาะอยู่เฮือนนั่นละแถวนั่นละคุณแล้วพ่อแม่พี่น้องแนมบ่เห็น
ใส่
<laughs> บ่ได้หยังจักจางนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะโตใหญ่ๆน่ะจะสิ
เลิศเลิศ ต้องไปเอาชุดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันเท่ว่ะเฮ้ย
เท่เท่ต้องเอาเวลาเขาลงน้ำซ่อนกุ้งก็ได้นะนี่เลิศเลอ perfect นะ
โอ้ยมาอยู่เดนมาร์กนี่บ่เสียศาสตร์เกิดออกมาหาหอยหาเห็ดนี่
มีทุกอย่างมีทุกแนวเนาะพี่พึ่งเนาะ
ได้กินอีหลีบ้านเฮานี่คันบ่ไป
ได้กินจ้ะ บ้านเฮาต้องซื้อจ้ะ เพราะว่าบ้านเฮาประชากรเยอะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นหยังดอกประชากรบ้านเฮาเยอะแล้วก็
สมุทรสงคราม บ้านเฮามันอยู่ไกลทะเล
อยู่นี่เพิ่น แม่นแล้วก็อยู่นี่มันมัน
หอยสวยนะเธอที่เนี่ย
มัน สวยสวยหอยสวย
ทีวีเขาก็ให้เก็บแบบนี้แหละ
จ้ะนี่แม่นเพิ่นให้เก็บเป็นโตจังซี่เนาะ
อืม อืมแล้วก็ให้โตแบบแบนแบบนี้มันจังจะได้คุณภาพ
แม่นจ้ะแม่น อุ้ยเตะหอยพี่น้องเอ้ยเตะหอยนะจ๊ะ
โอ้ยถ้าอยู่เมืองไทยก็บ่ได้กินน้ำเตาดอกมันแพง
วันนี้น้ำนิ่งมากเสียดายที่น้ำบ่ลงพ่อแม่พี่น้องจ๋า เสียดายแห้งที่น้ำบ่ลง
โอ้สวยแต่เอาไปอย่างนี้แหละแล้วเอาไปเอาค้อนทุบเอา
สวย จะเอาแนวนั้นบ่ไอ้เก็บแม็กเขาเนี่ยมันมันล่นล่นออกจากอันนั้นล่ะเอายาใส่กระเป๋า
โอ้ยัดอย่างยัดใส่คู
มีบ่มีกระเป๋าเอายาใส่คู่นี่ล่ะเออ
เออนอ
เออ
เออ
เพราะว่ามันเสร็จไปทำลายธรรมชาติ
เขา อุ้ย
เพิ่นได้เพิ่น
คุณน่ะ
อุ้ยหลายอุ้ยตรงนี้หลายแห้งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ป๊อ ดหลายอุ้ยอีหยัง
อย่าไล่ตาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
อุ้ยเห็ดเห็ด อีหยัง
มันสิมีเห็ดได้จังได
หอย
เห็ดว่าสั่นพ่อแม่พี่น้อง
หอย
หาหอยไปมาเห็ดว่าสั่นฮะแพทย์ว่ามันสิมีเห็ดได้จังไดเนาะ เห็ดสิเกิดในน้ำมันสิบ่พี่น้อง
โอ้สวยว่าเธอที่เนี่ย
จ้ะ โตบ่ใหญ่แห้งแพทย์ว่าโตให้ญ่เพิ่นเป็นตาย่านนะพี่พึ่ง
โอ เขาท้าว่ะเอาถือก่อนเดี๋ยวเคาะ
เขาทาบ่มามา
เคาะ
มันสิเจ็บมือเด้อ ถ้าไปเคาะอยู่ทั้งอันนี้ได้บ่
โอ้เคาะบ้านเข้าไปไปเคาะทั้ง
แม่น ไปเคาะอยู่เฮือนเฮาพุ่น เดี๋ยวถังนี่เต็มจะไปเปลี่ยนถังให้ ให้เราไปกิน
แม่นาปลาร้ารอก่อนนะคะ
โอ้ยเพิ่นเล่าใจเย็นแห้งแล้วใจเย็นแล้วนั่งถ่า
ใส่เสื้อกันหนาวทาเดี๋ยวยืมชุดก่อน
แล้วเท่แห้ง แล้วมาผู้เดียวอีกต่างหากแล้วเก่งนะ
ก็เก่งเราเก่งเฮ็ดกับข้าวขายอีหยังขาย
จ้ะ เนาะเก่งเก่งเก่ง
อืมมาอยู่สามสิบกว่าปีแล้ว
นี่ดี คนไทยเฮาเนาะอยู่แบบ
เห็นบ่ถ้ามาโดนๆจะฮู้จักกันไปทางไหนก็ฮู้จักกัน
อยู่ไสกะ จ้ะ แมน ขึ้นมานี่โอ้ยขึ้นมานี่น้ำบ่ค่อยเลิกจ้ะ
นั่นนี่ โอ้เคยเห็นแต่ทีวีมันบอกว่าเก็บแบบนี้นะ
นี่นี่นี่ เออ แม่นบ่
เออ
วิธีเก็บหอยมันบ่ใส่มาเบิ่งดู
โตหอยโตหอยก็ให้เก็บขาวๆแบบนี้
มาอ่ะเออ แบบนี้เนาะ
แล้วก็โตแบนๆจังซี่
อืมโอเค
เขา ทีวีมันบอกเด้ทีวีฝรั่งน่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะ มาขึ้นมานี่นี่น้ำบ่ค่อยเลิกแล้วจ้ะ
ปูหรือเห็ดหอยวะเนี่ย
เห็ดหรือหอย เราคิดฮอดเห็ดพี่น้องเพื่อสิได้พาเราไปเก็บเห็ดอยู่เด้อเรา
มาก
เราจมหาแต่เห็ดแล้ว สวยสวยได้ไม่ตาย
สวยว่ะได้
สวยสวย ซองหาหยังคะ
ตาเนี่ยบ่เห็นว่ามันเปิด
นะนึกว่าซองหาเลข
วาย คันคันเหงื่อบ่ออกคน
บ่ได้
ฝันไปที่ว่ามันสิได้
แมนคือกัน
แต่หากินนี่ได้อยู่แต่ว่าเรื่องไอ้
ได้ ได้แท้แน่นอนถ้าเราหากินนี่นี่นี่ทางนี้เยอะเลยค่ะ
นี่นี่
คุณพี่ค่ะ
โชคดีเรื่องงาน แต่บ่ได้โชคดีเรื่องไอ้
เรื่องโชคลาภ
อืม
ต้อง ต้อง
ต้องเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
เฮ็ดบ่ถือก็บ่ได้คือเก่า
จ้ะ มาเด้อมาอันนั้นสอนบักหอยน้ำมัน
โอ้ยจึงมันมีความสุข
พี่พึ่งเด้อ <laughs> เพิ่นโทรหาแพทย์เมื่อวานทั้งโทรทั้งเขียนแพทย์ก็ว่าโอ้ยเมื่อยได้คุณพี่เอ้ยมื้อนี้ก็ตะล่อนเบิดมื้อ
คิดตั้งโดนแล้ว คิดตั้งแต่เดือนที่แล้ว มันมาบ่ได้มันหนาวหาหมู่ก็บ่มี
วันนี้นี่ก็เลยส่วนแฟนมื้อเช้าแฟนมาเอ้าก็ไปจิล่ะคือบ่บอกเขาว่าไปจะได้พาลูกไปเที่ยวนำเพราะว่าลูกแบบว่าลูกช่วงนี้หยุดนะแม่พี่น้องแล้วว่า ไปไสก็บ่ได้พาลูกไปไสก็ถือโอกาสพาลูกมานำจังซี่นะ แต่ว่าลูกมากก็สินะน้องพ่อเพิ่นก็อยู่กับลุงเพิ่นน้องบอลนั่งอยู่เทิงโขดหินจ้ะ <laughs> อีกผู้หนึงน่ะก็นะแม่นาปลาร้า <laughs> ซื้อเหล้านี่เลิศเลอนะแม่นาปลาร้านี่เนาะ
โอ้นี่ตัวเบ้อเร่อนี่นั่นน่ะ
ใส่ เฮ้ยมันแมนอุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้า
ก่อนท้อง
พ่อแม่พี่น้องพันได้เห็นซ้ำ
ก่อนท้อง
ตัวเบิ่เริ่มเพิ่นว่าก้อนหินชัดๆ เนี่ยมีแต่หอยทั้งนั้นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าน้ำเพิ่นบ่ลงเขาเลยแนมบ่เห็นเพิ่น
หอยทั้งนั้นเลยเธอเนี่ย แต่ทีวีเขาก็จิลงอยู่ทั้งนี้แหละว่าให้เขามาหาเก็บทั้งนี้อืม
จ้ะ แต่ว่านี่นี่นี่เฮาก็ได้นี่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 เฮาได้เบิ่งน้ำถังเนี่ยจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋า เลิศเลิศเลิศ
โอ้เลิศเลิศเลิศ ไม่กินข้าวแรงก็มีความสุข
<laughs> ออกกำลังกายมื้อนี้แล้วสิพาไปกินหมูกระทะมื้อแลงมื้อแลงสิเลี้ยงหมูกระทะเด้อจ้ะเด้อ
โอ้แต่ ค่ะ
<laughs>
บ่ฮู้จักเฒ่าจักแก่ก็ความสุขแบบนี้แหละ
โตขาวๆนี่มันอีหยังคะ
หอย
เนี่ยมันหอยเป็นหรือหอยตายตัวเนี่ย
หอยเป็นเรานัดก่อนนี่
นี่ตัวจังสีงามไปพึ่งล่ะ
อืม
แล้วเฮาบ่ต้องไปทุบเพิ่นยากค่ะแม่
แมนเดี๋ยว
แพทย์ว่าเอาเป็นโตเป็นโตจังซี่มันเลิศ
แมนถ้าเขาหาเห็นมันนั่นน่ะ
อืม
นี่ด้วยนะ
เฮ้ยเป็นกลุ่มเป็นพวงพร้อมแม่เป็นโอ้ยบาทสามบาทสี่เบิ่งติล่ะบาทห้าบาทหก
เนี่ย เอาไปก่อน
อืม
เดี๋ยวเขาเข้าไปทุบเอา
แม่น
เพราะมันหนาว
อืมอืม
เอาไปก่อนมันหนัก
แม่น
โอ้ตัวใหญ่เอาบ่
คันสิกินก็เอาไป
มันมีตัวน้อยเกาะอยู่เอาไปน้ำเนาะ
จ้ะเอาไปเอาไป
เอาไป เอาไปก่อนไป
ตัวใหญ่เนี่ยเอาไปถอดเนาะไปพ่อแม่พี่น้องเอาไปเก็บก่อนเออเดี๋ยว
จะเอาคุกมาไหม
เดี๋ยว จ้ะเดี๋ยวไปเอาคู่ใหม่จ้ะเดี๋ยวลงมาใหม่เดี๋ยวสิเอิ้นแผนกเก็บ เก็บหอยมา <laughs> พุ่นแผนกเก็บหอยนั่งอยู่พุ่น ลุงเพิ่นก็เก็บบ่ได้ดอกลุงเจ็บหลัง
โอ้เท่ว่ะไอเนี่ยไอเนี่ยดีอย่างดีเลยเนี่ยไอที่เกาะเนี่ย
แม่นบ่
อืม
มันเลิศอยู่แม่นบ่
เราก็ต้องงมลงไป
แม่นจ้ะเฮาบ่ต้องงุ้มเฮาสอยเอาเลย ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะจ๊ะ เอาบักลาไปเก็บลูก
เอาเสือบอก
คนให้กำลังใจแพทย์ทั้งหลาย เอาไปเก็บรถเด้อลูกเด้อ คนเก่งของแม่
Har du kun spænd med, hva'?
สนุกไหมลูก จ๋า
ยืนดูเฉย
ยืนดูเฉยๆก็สนุกใช่ไหมลูก
Har du kun to spænd?
เอดาชูเมียอีบิล
Åh, ingen problem.
เอ็งพอเป็นมันวิสเกตหาคุณชูเอ็กซ์ไม
Problem?
นาย
Ah.
พี่พลอย พลอย
ดินอก
พลอยเดินไปเอาหมวกในรถในป้าหน่อยสิลูกในถุงอะ หลายแต่ว่า หน่วยใจมันจะได้ซอกมาแต่ ไอ้นี่ ซ่าเต็มเลย
ใช่เต็มแมันบอจ้าจ้า อืม
เอาไปล่างแล้วก็นึ่งแจ้มันก็ได้จะกินดิบ
โอ้ย ท่าเรือใดจ้ะ บ่เคยไปจ้ะ
ๆวันนี้เลิกกว่านั้น
หอยตัวนี้เนี่ยบ่โอ้ย
เฝ้าบนน่ะแจ้ เดี๋ยวจิกดไล่ให้สามเดือน
กด
ค่าชุด บ่อย่าลืมสามเดือนก่อนเอาเท่าละสามเดือน บอกแล้วมันบอกว่ากดบ่ไหนโฆษณาเหรอ โอ้พี่พี่ก็ว่าเออกดไลค์พี่ก็กดไลค์พี่ก็บ่ฮู้ว่ากดบนใดดอก
กดกดไลค์นะคะเอิ้นว่าซุนกอดออม
เนาะ
ซุนกอด
แต่
ตัวนี้สวยสวยพ่อแม่พี่น้อง
แต่นั่นก่อน
เนี่ยเนี่ยอยากได้จังสีทั้งเบิดเนาะที่เราอยู่เดียวๆจังสีเขาบ่ต้องไปทุบนะแม่
อืม ก็ต้องไปทุบไหม
แล้วก็งามครับ
เออ
เนาะแต่ว่าแปลกที่ตัวที่เราเกาะกันน่ะเพิ่นเป็นหยังคือเพิ่นคือไปเกาะกันอยู่จังซั่น
ก็ขาดความอบอุ่นไง
อ๋อแสดงว่าเราขาดความอบอุ่นแมน
คือค้นหานี่ล่ะ
แมนแมน <laughs> คนเออใครฟังอยู่ก็เริ่มนาสมัครมาเป็นคู่ครองว้า
โสด ครบหมด แต่มาก็บ่ได้ง่ายๆนะ
ว้า
คัดจัด
ฟังให้จบนะมาตีฟังให้จบนะ
คัดมากเลย
อืม
บ่ถือหูกันนี้
สิถือยากอยู่ดอกข่อยว่า
อาจจะถือยากอยู่เด้อขนาดอยู่ขนาดนี้แล้ว
โอ้ยเป็นปุ่มเป็นพวงพอมันเป็น
จะไปทุบเอานะ
อืมเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่เนาะตอนนั้นเราคือเรา
มันบ่งามอ่ะทิมเนาะ
บ่งามอย่าเอาเอาแต่งามๆเลือกเอาเพราะเฮามาหอดหมองแล้ว
มาคิดได้อีกเทื่อนึงโอ้อยากมีแฟนกับเฒ่าแล้วโอ้
เนี่ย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 
ยว่าใส่ใส่
เนี่ยเนี่ยนั่นน่ะนี่ที่เราอยู่ตัวเดียวน่ะจ้ะแม่น
นี่เด้ นี่นี่นี่อุ๊ย
เอาไปใส่ล่ะ
ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นมันหนักมันหนัก
หลุดพี่น้องปลาหลุด
ต้องเอาไปหนักขึ้น
ดิ้นหลุด
มันกับพ้นคือเขานะ
อืมมันก็เป็นเฮาเนี่ยมึงหาลังเทื่อคือก็เราอยู่ตัวเดียวแต่เราเป็นปุ่มเป็นพวงเป็นว่า
บ่งามบ่เอาเนาะ
บ่เอาบ่เอาสวยเลือกได้มีแด้เพิ่น
อย่าได้เลือกดู
ล่อให้น้ำลงน้ำก็บ่ลงเด้อพี่น้องจ๋า
นี่สวยเลือกได้ห้ามใช้นะถ้าเลือกนานแล้วจบ
นะ ดู โอเค เฮาแม่นบ่ อันนี้ก็เต็มเต็มเลยจ้ะตาย
แม่นะอันนี้ตาย
<laughs> บ่มีโตบ่มีโตให้อยู่กินเลย
สวยเลือก
ตาย
สวยเลือกได้เลือกนานแล้วจบ
สวยเลือกได้ จบเลย
หมดสิทธิ์เลือก
หมดสิทธิ์นี่นี่นี่จ้ะนี่นี่อยู่ตัวเดียวเดียวเลยนี่
นี่แหละ ใช่นี่
สองโตสามโตนี่
นี่อีกนะ
เออเนี่ยจังสีเนี่ยอยากได้จังสีทั้งเบิดเนี่ยที่เราอยู่โตเดียวเฮาพยายามย่างเบิ่งดิเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ น้ำคุณแล้วน้ำคุณแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นละเออ แล้วก็มองนี่อีกเออ โอ้ เออจังสีก็โอเคอยู่ทุบง่าย ทุบสองบาทก็ออกแล้วเนี่ย
มัก บ่ต้องไปกินตรงไหนนะหาเอาเนี่ย
เฮ้ยอย่าสิไปหาสื่อ ของธรรมชาติสดๆเฮามาเก็บเอา
มักหาได้บ่แม่นว่าจิมักกินคักอีหยังดอกแต่มักม่วน
เก็บไปแจกว่าง่ายๆ
เอ
<laughs> คือกันเลย
อย่างปลานี่ย่างหมดมือเฮ็ดกับบ่พอดอก
เนี่ยเนี่ยสองตัวนี่เนี่ยเห็นนั่นน่ะเห็นบ่
ไปเบิ่ง ไป
นั่นน่ะที่เรานอนอยู่นั่นน่ะตัวเดียวเดียวเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเนี่ยเดียวๆเนี่ยเออเนี่ย
อยากได้ตัวเดียวเดียวแล้วเสร็จจะเฮาสิได้บ่ต้องไปไปขอนั่นไหม
อืม สอง นั่นงามบ่
เอองามงามอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลยอุ้ยพี่น้องตัวบักใหญ่นึง
เออสวยว่ะ
ถ้ามีใครหมูก็ไปขายเนาะ
โอ้ไปสเปนนะยางแพงเลยต้องซิป
เอาเอาจ้ะ เอา ขอขอรูปสวยๆนะกับหอย
ไม่ต้องเอาคนนะ
เอาทนด้วย
บอไม่เอาอาย
เอาใส่หนาน้ำหนึ่งสองสามเออหอยโตบักใหญ่หนึ่ง
<laughs> หอยหอยหอยแมงนางรม
หอย <laughs> นี่ก็งามพอแม่อุ้ยนี่ก็สวย
นี่เขาให้หาตั้งสิ
แมน
ที่พี่ออกเบิ่งโทรทัศน์อ่ะไอ้ที่ค้นเขาไอ้สโกอ่ะ
ปาก บางๆมันบ่ อืมอืมอืม
ไอ้นาทั่ว
เนี่ยชั่วอืม
นาทั่วเดีย หาภาษาไทยกับบ่จักอีหยัง
อันคนดูแลธรรมชาติคนอนุรักษ์ธรรมชาติ
เออ นั่นละ เพราะว่าอยู่เฮาอยู่เมืองไทยเฮาบ่ค่อยได้ใช้มันมาจากบ้านนอกเฮาก็เลยบ่ฮู้มาเรียนเอาอยู่นี่หมด
แมน โอ้ยลูกถามนะแม่คำนี้มันแปลว่าหยังคำนี้แปลว่าหยังหนูอย่าถามแม่เถอะลูกแม่บ่รู้ให้คำแนะนำลูกบ่ได้เลยทั้งลุงเพิ่นสอนนั่นนั่นนั่น
อืม เพราะว่าเฮามาจากไทยแล้วเฮาก็บ่ได้มาจากบอนสูงสูงเฮาก็เลยบ่ฮู้
แม่น แม่นบ่รู้คำศัพท์แบบที่มันลึกๆแพทย์บ่รู้เลยได้พี่น้อง
อืม บ่ฮู้
บัดนี้อยู่นี่ลูกต้องใส่บัดนี้นี่มันเป็นคำศัพท์มีแต่คำอย่างยากแล้วเขาเขาเขาสิแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันจะขึ้นมาบัดนี้น่าก็ถามแพทย์นั่นน่ะอีกตัวนึงน่ะเออ
แล้วบัดทีนี้บ้านเฮาเฮาก็บ่ได้ใช้ภาษาพวกนี้บัดทีนี้ภาษาไทยเฮาบ่ได้ใช้เฮามาเรียนใหม่
แล้วแพทย์บ่รู้ บ่แล้ว อืม
พอมาเรียนใหม่แล้วบัดทีนี้ไทยเฮาก็บ่ฮู้
แม่น
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้เพราะเฮาบ่ได้ใช้
บ่รู้อีหลี ให้คำแนะนำลูกบ่ได้นั่นน่ะอุ้ยแถวนี้เริ่มมีแต่เป็นโตแล้วเนาะพี่ผึ้งเนาะ
ที่ว่า อืม แม่น
แม่นเลิศเลิศเลิศ นั่นเห็นบ่นั่น
ไอ้หยังนะบ่แม่น เอฟ ซี แต่เขาเอิ้นอิหยังนะไอ้ที่คอนทอสนะเขาเอิ้นหยังนะ
หยังอีก
ไอ้ที่ว่าไอ้หยังที่โตอะ
แฟนคลับ
บ่แม่นอีหยังอีกอย่างที่ว่า
หยังอีก
ตรวจคุณภาพนะ
อ๋ออันนั้นคอลลาจีอัน คิว ซี คิว ซี
คิว ซี คิว
คิว ซี วันนี้
หน่วยตรวจคุณภาพ
วันนี้อัน คิว ซี อันอยู่โรงงานนะผู้ลางคนมันอยู่แผนก คิว ซี เนี่ยเพิ่นได้เพิ่นบอกไปเพิ่นเคยอยู่โรงงานอยู่ไทยบ่เคยอยู่เด้อจ้ะเด้อ
คิวซีเท่เนี่ย เออ
มานี่ค่อยได้เป็นสาวโรงงานอุ้ยนี่สามตัวนอนอยู่นี่จ้าสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อย่าเด้อเฮ็ดใหม่ๆเนี่ย ลงโซฟาเนี่ยหลับ
นั่น หวาย
เหมือดแห้งเกิดมาบ่เคยพอ ฝรั่งถาม
สวยสวยสวย
บ้านเธอจนแม่นติฝรั่งฝรั่งเฮ็ดงานโรงงานใหม่ๆ
อืม เออ
บ้านเธอก็จนเธอบ่เคยเฮ็ดงานติเคยแต่บ่ได้เฮ็ดคืองัวคือควายคือพวกสูสิ
<laughs>
<laughs> กูจนกูก็บ่แม่นว่ากูสิจนจนบ่มีหยังกินเด้อสู
อืมบ้านเฮายังในน้ำมีนาเอ้ยในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อืมเขาคิด บ่เขาคิดว่าพวกเขาจนแล้วเขาสิแบบว่าอีหยังเขาก็เฮ็ดได้
อืม แมนบ่เลย
กูบอกว่ากูมาเป็นอยู่เมืองนอกนี่ละ
โอ้ยนี่เป็นตัวใครตัวมันที่เขานอนอยู่ให้เราเลย อืม
โอ้เป็นมาเธอ
ปาดโอ้ยสิเอาอยู่บ่นั่น
ตา
ฮึ บ่เอาให้เราอยู่ซะ
บ่เอาดอกอยู่ซะโซ
แมนเราใหญ่โพด อยากได้ที่เพิ่นเป็นโตไผโตมัน
เห็นบ่เลือกบ่เลือกอ่ะ
อืม
แต่อย่าเลือกโดนเด้อ
ไว้
มันตายเห็นไหมเรียบร้อย
เลือกร้ายได้นอนซ้ำ
อืม
น้ำใสนะช่วงนี้พี่น้องจ๋าของทะเลกินได้
มันอากาศมันเย็นค่ะหอยเขาบ่ให้กินช่วงที่ว่า
หอยปูกุ้ง แมน
อุณหภูมิของน้ำให้เย็นขนาดนี้มันจะได้บ่เป็นแบคทีเรีย
น้ำคุณ น้ำคุณบ่ให้กินบอกง่ายๆนี่นี่นี่จ้ะ
น้ำน้ำอุ่นบ่ให้กินเพราะน้ำเริ่มร้อนบ่ให้กินเพราะว่าแบคทีเรียมันจี
จ้ะ
เขาว่ามันมีแบคทีเรีย
จ้ะ
อันนี้มันน้อยไปนะไม่เอาไหม
ไว้เนื้อเราเนื้อแกเยอะนะ
ฮะ
เอาแสดงว่าหลานสาวเจ้าอยากเมื่อแล้ว
ไปเอาอีกคู่นึงแล้วละ
เอาอีกคู่หนึ่งลูกก็พอ
<laughs> เดี๋ยวป้าจะลาร้อยชุด
เออแม่นแม่นลืมไปว่าเพิ่นรอสุดเนื้อนี่สวยสวย
อืม
ว้าสวยคักเนี่ย
อืมสวย
สวยทั้งสองโตเลย
ไม่สวย ป้าแกรอชุดเดี๋ยวลูกเสร็จแล้วแป๊บเดียว
มา เดี๋ยวเอาเต็มถังก็พอแล้วลูก
ทนไม่ได้นานแล้วแข็งแล้วลูก
อืม เราแข็งแรงนะเราเก่งมึงเรานั่งเราบ่ได้ใส่เสื้อแขนหยอแขนยาวนะ
สามสิบกว่าปี เมื่อวานไปคุยกัน
เก่งเก่ง อืม นี่
เออพี่นางเฮ็ดยังโอ้ยกำลังเฮ็ดไอ้อีหยังให้ผัวอยู่ พี่ก็ฮู้จักคนหลายเพราะเขามาอยู่โดดแล้วเนาะแล้วพี่มาจากแถวเอาหูพุ่น
จ้ะ แมน จ้ะจ้ะ
แต่คนทั้งพุ่นอ่ะพี่ฮู้พี่บ่ฮู้แต่คนไหวเลย
จ้ะ หูจักกับแพทย์นี่ล่ะว่าตีไว้เลย
อืมแล้วก็บ่เข้าท่าพี่ก็หนี
จ้ะ เอาตาย
บ่แม่นหนีดอกบ่เข้าไปใกล้เขาเพราะว่า
จ้ะ
เฮาอยู่แต่เฮามันสิมีความสุขกว่า
แมน
มันเป็นอู้มันตายว่ะนางไปพอเถอะมันหนาวแล้ว
พ่อบ่ปะ
อือ
พ่อกับพ่อ ซ้ำนี่ล่ะ
อืมเอาอย่างนักนะ
ไว้ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องไป
ได้แบ่งกับแบ่งบ่ได้แบ่งกับว่ากันไปมื้ออื่นก็มาหาน้ำกัน
บ่ บ่ได้ยาก เอา
เอาไป
บ่บ่บ่เอาแล้วตายแล้วนั่น
บ่ตายมันอ้า
แล้วอาปากซื่อๆบ่
มันอ้าปากกินน้ำ
แล้วกินอันนี้ซื่อๆเอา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 
อืม เดี๋ยวเราก็ไปล่าง
จ้ะ
ไป
ไป ไปเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนสิคะคนสวย ไปแล้วจ้ะ
ไปก่อนเด้อค่ะหนาว
หนาว <laughs> ปฏิบัติไปก่อนเด้อค่ะหนาวว่าสัตว์ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าจ้ามื้อหน้าสิพามาใหม่แล้ววะ
ไม่รู้จะพามาไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดหาหอย
แชร์ไปรัวๆเลยเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
โอ้นางนี่โตใครโตมัน
เอาเอายังบ่จบเอาอีกจักหน่อย โตไผโตมันแล้ววะ
อืมมันขาวท่วมน้ำเลย
จ้ะ
อืม
แม่นบ่ ไหว
มันตาย
ตาย
ไป
ไปละพี่น้องไปอีหลีจ้ะบ๊ายบาย
ไปอีหลีละบัดนี้น่ะ บายบ๊ายบาย